สวัสดีครับผม นี่เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมาวันนี้เลยครับ แล้วก็ซื้อวันนี้เลยครับ พอดีไปเล่นมาให้เลเวล8นะเพื่อได้ใส่3 perk ได้นะครับ ก็มี perk อะไรกันก็ ลองดูครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะว่า perk มันใช้ยังไงนะครับ แต่ perk นี้ความเข้าใจของผมนะครับ perk นี้ความเข้าใจของผมก็คือน่าจะเป็นแบบ พับไม้ได้ stun killer แล้วก็ ฉีกได้ประมาณ 150% ครับ วิ่ง sprint ไป 150% ครับ แล้วหลังจากนั้นก็หมดกำลังก็จะ สถานะหมดกำลังก็จะขึ้นมาครับ ก็ต้องรอ cooldown หมดก่อนหรือเปล่า อันนี้ตามความเข้าใจของผมนะครับ ส่วนอันนี้ เมื่อใดก็ตามที่ผู้รอดชีวิตถูกแขวนตะขอจะได้รับ1โทเค็นคุณจะได้โทเค็นทั้งหมด น่าจะเป็นทักษะเกี่ยวกับทักษะการ ได้คะแนนเพิ่มคะแนนในการปั่นไฟซ่อมแซมเครื่องหรือเปล่า อันนี้ตามความเข้าใจของผมเองนะครับ ผมจะลองไปลองดูนะครับแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ยังไง แล้วก็มาที่ perk นี้กันบ้างครับ อันนี้น่าจะเป็นการ ที่เพื่อนเราอ่ะอยู่ในระยะใกล้ๆเราแล้วเพื่อนโดนตี ถ้าเพื่อนโดนตีนะครับ เราจะ ถูกทิ้งรอยขีดข่วนนะครับ ฆาตกรจะไม่เห็นรอยขีดข่วนในการวิ่งหรือว่ารอยเลือดของเรานะครับ หรือว่าเสียงร้องของเรานะครับในระยะนั้นนะ เป็นเวลา6วินะครับ อันนี้สำหรับเลเวล1หมดเลยนะครับ ผมจะลองไปกดดูนะว่าจะเจอฆาตกรตัวอะไร เอาฮิวไปนะครับเผื่อว่าไม่มีใครฮิวให้นะ ไปเลยครับ โอ้โห ใส่ perk เอาเรื่องจัด รอฆาตกร รอฆาตกร โอ้โห ลงแสดงการบำบัด รู้สึกว่ายังแหลกอยู่ ยังมีความแหลกอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะว่าด่านหรือเปล่า ผมใช้ iOS นะสอง เกมนี้ผมเล่น iPhone 11 นะครับ ตอนแรก patch เก่านี่ลื่นปื๊ดนะ โอ้โห อันนี้กระตุกนะครับ เห็นได้ชัดแล้วว่า มีการกระตุกเกิดขึ้น เห็นรอยเท้าแวบๆด้วย มันคืออะไรครับเนี่ย เป็นความสามารถของ perk หรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นรอยเท้าเพื่อนตอนเพื่อนวิ่ง ฆาตกรเป็นตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้ปั่นแต่ยังไม่มาเลย รู้สึกว่ามันกระตุกกระตุกตลอดเลยอะ แล้วอ๋อผมนึกว่าเซอร์ครับ เป็นโอป้าครับมาแล้ว โอ้เอาผมด้วย ไม่มีไม้ด้วยครับ เรียบร้อย หนึ่งทีไปก่อนครับ เฮ้ยมีโดนครับ โอ้โห ยังได้อยู่ได้อยู่ ว่าน่าไปเครื่องนะ อ๋อมีคนลากมา สวยเพื่อน ฆาตกรน่าจะห่วงเครื่องครับ โหจะเสร็จอยู่แล้วไปก่อนลากไปก่อนเพื่อนลากไปก่อน เนี่ยเมื่อเพื่อนโดนตีครับ จะไม่มีรอยเท้าเห็นไหมครับ จากที่เป็น แดงๆเมื่อกี้นี้ มาแล้วครับแล้วก็มาแล้ว ผมจะลากออกไปให้เพื่อนนะ ปาไม่โดนปาไม่โดน อุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วซิกแซกซิกแซกซิกแซก โยกโยกโยกหน่อยโยกหน่อย ปารัวๆเลยคนนี้ เฮ้ยโอ้โหโอ้มันครับเวลาเจอตัวนี้นี่มันครับ สนุกเลย ไปไหนอ่ะ โหมันนะครับเจอตัวนี้มันนะครับ มาถึงเซอร์มันครับ เหมือนโดน M16 ยิงอ่ะ เฮ้ยมาแล้วเจอโอ้โหเกมนี้นี่ รู้สึกเหมือนฆาตกรจะเจอแต่เรานะ ลองแมทอ๋อมายังไง เพิ่งหลงเพิ่งหลง เฮ้ยอย่าเพิ่งหลงนี่เพื่อน เอา ฆาตกรหลงเฉยเลยทุกคน เดี๋ยวจะลอง perk วัด จะลอง stun ดู หลงไม่เฉยเลยฆาตกร เมื่อกี้นี้ perk หนึ่งทำงานไปแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า perk อะไรนะเป็น perk ทางขวาครับชื่อว่า perk อะไรไม่แน่ใจครับ เมื่อเพื่อนโดนตี จะมีออร่าแล้วก็ ลบรอยขีดข่วนเวลาวิ่งครับ ไปก่อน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  ผมว่าได้ยินเสียงหวด เขามาไฟกันตรงนี้โอ้โหยิงรัวๆเลยยิงรัวๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้มันเลยบอกเลยจังหวะนี้ฆาตกรมันเลยปาอย่างนี้ เซอร์ก็หลบมันเหมือนกัน เสร็จไป2เครื่องพร้อมกัน โอ้โหรู้สึกว่ายังไม่มีใครเจ็บเลยนะครับ โอ้แล้วมาเจอเราครับ เฮ้ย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 โหไม่ยิงแล้วเหรอ ใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่เราเองนี่เราเอง มาจากเรื่องเดียวกัน มาจากเกาหลีเหมือนกัน โหหัวยับยับครับหัวยับยับไม่ยิงมาแล้วจังหวะนี้ แต่เมื่อกี้นี่ผมได้สตันฆาตกรนะแล้ว ผมไม่รู้ว่า perk ทำงานหรือเปล่าอ๋อทำงานนะแต่ว่าผมไม่ได้ฉีกไปเองครับ เสียดายครับผมลืมครับมัวแต่ จะวนไงผมจะลองฉีก เห็นไหมแต่ว่าหมดกำลังขึ้นนะครับ อ้าวอย่างนี้บรรลัยแล้วครับไปก่อนไปก่อน โหฆาตกรมี ไม่รู้เป็น perk หรือว่าอะไรครับอุ้มเพื่อนแล้วปลอดกำบังขึ้น อย่างเงี้ยได้1โทเค็นแล้วนะเมื่อเพื่อนโดนแขวนนะครับ เราจะได้คะแนนจากการซ่อมแซมเครื่อง เดี๋ยวรอ ไอ้นี่มันหมดก่อน ไม่กล้าห้าวครับ มีคนช่วยแล้วครับ ผมว่าพลังชีวิตมันเยอะไปหน่อยครับโดนสะเก็ดมีดอะโดนมีดอะแล้วมันไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ มีโอกาสจู๊กได้ยาวเลยนะถ้าฆาตกรปามีดใส่เนี่ย กด2เกมเจอโอป้า2เกมเลย แล้วก็เสร็จไปอีก1เครื่องแล้วมีเพื่อนฮิว เอาพยาบาลไปเลยเดี๋ยวมาไม่ได้ใช้ เสียดายออน ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี เมื่อมันอุ้มจะเกิดสถานะปลอดกำบังนี่ไงมันเลยทำให้เราแบบดึงเพื่อนข้างหลังฆาตกรไม่ได้ ในเวลาอันสัน ก็คือตอนนี้ก็ต้องรอให้ฆาตกร perk หมดในการทำงานก่อนในทำงานของ perk หมด ผมจะพูดยังไงดี2โทเค็นละยังไม่ได้ปั่นไฟโชว์ แล้วก็เจอผม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอบนี้คือจูได้แบบสบายมากเลยนะตัวเนี้ยยิงไม่โดนแน่นอน โอป้าโอป้าอย่าโซนโอป้าอย่าโซน โหป้าโซนจัด เอาดิ เอาดิเอาดิยังไงอะ ไม่ตามเราไปตามเพื่อน โอ้โหแตกเพื่อนแตกจังหวะนี้ เครื่องไม่เดินเลยเหลือ1เครื่องนานมาก จะได้3โทเค็นละ โอ้โหมันจะมีทั้งหมดกี่โทเค็นนะผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าตอนนี้ไป3โทเค็นแล้วเพื่อนโดนแขวน3ครั้ง ช่วยเลยช่วยเลยโอ้โหสวยจังหวะนี้สวยสวยมาก โอ้ฆาตกรตามเพื่อนยับยับ อยากเทรดให้เพื่อนวะ อย่าเพิ่งล้มนะ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยผมฆ่าเพื่อน เรียบร้อยเลยช็อตนี้ เรียบร้อยเลยเพื่อนด่าแน่นอน เรียบร้อย เดี๋ยวผมรอช่วยเพื่อนขอโทษที่ช่วยที่เมื่อกี้ไปบังนะเพื่อนนะ ขอโทษนะขอโทษนะ เดี๋ยวรอพับไม้ให้ ฆาตกรเหมือนไม่กล้าอุ้มแล้วก็อุ้มแล้วจังหวะนี้อุ้มแล้ว อุ้มแล้วก็พับไปดิครับโอ้โหสวยแล้วนี่ไงครับโอ้โหได้ฉีกด้วยยังไง โอ้เจ๋งนะครับเนี่ย โอ้เมื่อกี้ที่ผมฆ่าเพื่อนนะครับโอ้โห ผมจะวิ่งไปบล็อกให้เพื่อนเนี่ยแต่ไปบล็อกทางคิดเพื่อนเฉย เฮ้ยเฮ้ย โหเจอผมอ่ะกอดกำบังด้วยทุกคน ผมงกไม้ไม่ได้แต่ผมงกเฉยเลยอ่ะ เอ้ยอ๋อหมดแล้วหมดแล้วได้อยู่ได้อยู่ อะไรอะไรอะไร มาหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรเพื่อน มันเหมือนเซอร์เลยคนนี้มันไม่ได้เหมือน killer เหมือนฆาตกรเลย เหมือนเซอร์เหมือนตัวละครเซอร์ มันตัวเท่าเราเลยอ่ะ เหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยผมว่ามันวิ่งหอบแล้วเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักมีดัก มีดัก เอาไม่ตีไม่ตี พลาดโอ้โห เรียบร้อยพลาด เอ้ยเฮ้ยโอ้โหฆาตคนนี้หัวไม้จัด ฉีกฉีกฉีก ฉีก โอ้โหโดนจนได้ไปแล้วจ้า เฮ้ยผมว่าแอนิเมชันตอนโดนตีตอนเจ็บนี่มัน เปลี่ยนใหม่อ่ะ มันไม่เหมือนเดิมครับ ผมว่ามันเปลี่ยนใหม่ดูครับถ้ามันมีวิ่งกุมท้องแบบว่าคล้ายๆเหมือนใน PC เลยนะ เฮ้ยผมว่าเจ๋งอ่ะ โอ้ยเรียบร้อยฆาตกร เอาจังหวะนี้ทำไม เพื่อนพับงั้นล่ะ เฮ้ยเพื่อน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  ฆาตกรกระทืบไม้แล้วจ้า ประตูอย่างหนึ่งมีคนเปิดไหมเนี่ย ประตูนี้มีคนเปิดหรือเปล่า อ๋อ99ไปแล้วครับเยี่ยม ไปก่อนไปก่อน เอาเรื่องจัดเลยนะ ฆาตกรคนนี้นี่ เก็บบัตรลัดไล่ตียับยับไม้ไม่ยัดนะครับ perk นี่คือแบบผมได้ใช้ประโยชน์จาก perk หมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะ ค่อนข้างเจ๋งครับ perk มันมีประโยชน์สุดๆตอนนี้เพื่อนออกไปแล้วมันไล่มันบีบเพื่อนออกไปแล้วผมมีโบโลด้วย เฮ้ยแต่ว่ามันอุ้มเพื่อนแล้วจะเกิดสถานะปลอกกำบังนะ เอาไงดีอะ เดี๋ยวเราเหมือนเรามีสปรินต์น่ะในตัวครับ เดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อนรอให้ปลอกกำบังหมดไปก่อน ทำไมฆาตกรไม่อุ้มครับ ไม่อุ้มเพื่อนคานออกอะ มีความรู้สึกว่าเหมือนมีกั้นประตูหรือเปล่าวะเนี่ยมันรอให้เวลาใกล้หมด เฮ้ยโหต้องดึงแล้วต้องดึงแล้วถ้าลุ้น ต้องดึงแล้วเพื่อน ลุกลุกลุกตายยาก โอ้โหเรียบร้อยออกออกไม่รอด ไม่รอด โอ้โหแต้มอย่างเยอะครับ คิวมีซาลาเปา TH คนไทยด้วย เพื่อนไม่น่าจะรอดครับ โอ้โหดิ สถานะ ปลอดกำบัง ต้องทิ้งเพื่อนแล้ว รอด3อ๋ออ๋อยิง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  ไงโอ้โอ้ โอ้ยิงยับยับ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ไม่ออกสักทีเพื่อน ผมออกก่อนละ ผมจะดู perk ฆาตกร ช่วยไม่ได้หรอก ไม่นายยังเจ็บอยู่นะช่วยไม่ได้เนี่ยไงฆาตกรเก็บ2เลยเป็นไง ใจรักเพื่อนมากเฮ้ยเอาดิเอาดิ72 72สวยจังหวะนี้ทำดีโอ้ยสวยมากเพื่อนโอ้เรียบร้อย สวยจัดอะช็อตเมื่อกี้นี้ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดยังไง จะรอดเปล่า คนนี้ไม่น่าโอ้คนนี้ไม่รอดครับแต่ว่าช็อตเมื่อกี้นี่ สุดยอดนะครับโอ้โห สุดยอดมากครับคนนี้ 72 รอบตัว killer แล้วช่วยเพื่อน killer หลงเลยครับ แล้วเมคบอกว่าเมื่อกี้นายช่วยเราเราจะช่วยนาย ไม่ยอมกันเลยสองคนนี้โอ้โหแฟมจัดๆแล้วพลังเวลาจะหมดแล้วครับยังไงครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย คนนี้จะมี step 72 บ้างหรือเปล่าแล้วตอนนี้ฆาตกรเห็นแล้วครับดึงครับจังหวะนี้ต้องดึงและก็ โอ้โหล้มแทนนะครับจังหวะนี้ต้องออกแล้วครับเพราะว่า เวลาจะหมดแล้วนะ ช่วยไม่ได้แล้วจังหวะนี้ช่วยไม่ได้หมอบเอาฆาตกรหลงโอ้โห step ดีจัด step คนนี้ โอ้โห step ดีมากครับ ยังไงครับ โอ้โหฆาตกรโอ้โหเอาดิดักทางมันเล็กครับทางมันเล็ก โอ้โหไม้เบสบอลฟาดหงายหลังเลยครับ ฆาตกรแบบ โดนจู๊กยับยับนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห หมุนตัวเลยโดนแทงไปแล้วครับ ถือว่า man of the match เลยนะคนนี้นี่โอ้โห ในการช่วยเพื่อนเมื่อกี้นี้ครับ ผมว่าสองคนนี้นี่ มีความช่วยเหลือกันนะครับไม่ทิ้งกันเลยครับ คนหนึ่งช่วยคนหนึ่งกลับมาช่วยครับ เรียบร้อย โอ้โหคนตายคนแรกนี่218คะแนนเองบอทหรือเปล่านะ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับที่ ดูจนจบนะครับใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับไว้เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังใหม่ครับผม